สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Siam Society และวันนี้อยู่กับดิฉันพรชนกกุหลาบซ้อนค่ะ ช่วงนี้จะมีกิจกรรมดีๆ อะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วง Siam Society สัปดาห์นี้ เราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของงานพืชสวนโลก 2569 กันครับ โดยล่าสุดนางสาวอนงนาถ จ่าแก้ว ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานงานแถลงข่าวงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี พ.ศ. 2569 โดยมีนายระพีพัฒน์จันทร์ศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตร มอบหมายให้นางวิลาวัลย์ไข้ครวญรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตร พร้อมด้วยนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีร่วมแถลงข่าวถึงความพร้อมการจัดงานภายใต้แนวคิด Diversity of Life Connecting People Water and Plant for Sustainable Living ความหลากหลายแห่งสรรพชีวิต สายสัมพันธ์แห่งผู้คน สายน้ำและพืชพันธุ์สู่การดำรงชีวิตที่ยั่งยืน พร้อมชูวิสัยทัศน์ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน รวมพื้นที่จัดงาน 1,030 ไร่
จากที่เราได้ทราบกันมาแล้วนะคะว่าประเทศไทยเราเคยจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกมาจำนวน2ครั้งแล้ว ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรามีศักยภาพในการจัดงานระดับโลกนี้อยู่แล้วค่ะ การันตีได้จากเหรียญทองจาก การจัดงานที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นปีแรกที่เราได้จัดงานในพื้นที่อนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงและเป็นปีแรกของงานมหกรรมโลกที่จัดในพื้นที่ของลุ่มชุ่มน้ำค่ะ ในนามของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้การดูแลของ ท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์และคณะผู้บริหารโดยเฉพาะ ผู้บริหารของกรมวิชาการการเกษตร พวกเรามีความพร้อมค่ะ ที่จะสนับสนุนในทุกด้านในการจัดงานในครั้งนี้ ให้ประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เราจัดงานในครั้งนี้ดิฉันคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนมาในระบบเศรษฐกิจเป็นมหาศาล ซึ่งมาจากทางภาครัฐและเอกชนและภาคการท่องเที่ยว ซึ่งจะส่งผลให้ GDP ของประเทศเพิ่มโตขึ้นเป็นจำนวน 20,000 ล้านบาท และจะมีการจัดจ้างงานเกิดขึ้นในอัตรา 81,000 อัตราตลอดระยะเวลาการจัดงานจำนวน 134 วันค่ะ
ในมิติของความพร้อมในเรื่องของสถานที่มิติของการต้อนรับมิติของการเตรียมการไม่ว่าจะเป็นงานงบระบบคน ผมกราบเรียนณจุดนี้ณวันนี้เรามีความพร้อมทุกอย่างนะครับที่จะขับเคลื่อนสิ่งไหนที่จะได้รับมอบหมายจากทางกรมวิชาการเกษตรหรือทางภาครัฐที่จะส่งไปในระดับปฏิบัติหรือการปฏิบัติการในเชิงพื้นที่เราพร้อมที่จะดำเนินการทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็ยืนยันกับทุกท่านว่า งานนี้ จังหวัดอุดรได้รับเกียรติจากคณะรัฐมนตรีนะครับ ได้รับเกียรติจากสมาคม พืชสวนโลกนะครับ เราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ถึงวันที่เริ่มงานเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 69 จนไปถึงสิ้นสุด จังหวัดอุดรพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับให้ดีที่สุดนะครับ ไม่ให้เสียชื่อความเป็นคนไทยที่มีเมืองแห่งรอยยิ้มอยู่แล้วครับ
สำหรับงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีปศ 2569 เป็นงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จัดขึ้นในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง GMS และเป็นงานพืชสวนโลกบนพื้นที่ชุ่มน้ำครั้งแรกของโลก ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2570 ณ พื้นที่ชุ่มน้ำหนองแด ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีครับ
ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าสนุกและน่าไปทุกๆกิจกรรมเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะในช่วงต่อไปของเราค่ะกับช่วงสยามทูเดย์ช่วงนี้จะมีเกร็ดความรู้และสาระความรู้อะไรมาฝากกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามทูเดย์สัปดาห์นี้ไปกันที่ททท.กำหนดจัดการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 หรือ Thailand Tourism Awards 2025 ถือว่าเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของททท.และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย เพื่อยกระดับคุณภาพสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวไทยให้มีมาตรฐาน ผ่านกลไกการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย และส่งเสริมด้านการตลาดและให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
การประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครั้งที่ 15 หรือ Thailand Tourism Award ครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมฉลองในส่วนของการเป็น Grand Celebration สำหรับงานปีแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 มีความพิเศษมากๆนะคะ ในปีนี้เนี่ยเราประกอบไปด้วย 5 ประเภทการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายการนำเที่ยวที่พัก เที่ยวนะคะ ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยว ในส่วนของรายการสินค้าท่องเที่ยวแบบเชิงสุขภาพนะคะ แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งรางวัลก็คือในส่วนขององค์การส่วนหน่วยงานสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งใน 5 ประเภทรางวัลเนี่ยเราก็จะมีทั้ง 17 สาขา และในปีนี้นะคะเราจะมีการคัดสรร 100 รางวัลยอดเยี่ยม นั่นหมายความว่าในแต่ละสาขาจะมีรางวัลกินรีทองคำแบบยอดเยี่ยมเนี่ยสาขาละ 1 รางวัล แล้วก็มีรางวัลดีเด่นนะคะ 4 รางวัล แล้วเราก็จะมี Hall of Fame และอีกหนึ่งรางวัลที่เพิ่มขึ้นมาก็คือรางวัลที่ได้มีการดำเนินการดีเด่นในเรื่องของการบริหารจัดการความยั่งยืน อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษของรางวัล Thailand Tourism Award ประจำปี 2568 นี้นะคะ และในส่วนของความร่วมมือเราก็ได้มีการเชิญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นกรรมการตัดสิน ซึ่งกรรมการตัดสินในครั้งนี้ก็จะมีเกณฑ์ criteria ซึ่งเป็นการเกณฑ์ criteria ที่ต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ criteria ที่จะทำให้มีการยกระดับสำหรับในส่วนของผู้ประกอบการอย่างดีมากๆนะคะ และในส่วนของผู้ที่ได้รับรางวัลการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะก็ถือว่าจะเป็นการเฉลิมฉลองในสิ่งที่จะมอบโอกาสพิเศษให้กับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกิจกรรม Upskill Reskill ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ promotional package การทำจัดการ fam trip หรือว่าการเชิญออกไป ส่งเสริมสินค้านะคะก็คือรถโชว์ trade show ในราคาที่พิเศษ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความพิเศษสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะผู้ประกอบการที่สนใจในการที่จะสมัครเข้าแข่งขัน Thailand Tourism Award ประจำปีนี้นะคะ เราจะเปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายนศกนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการแจกรางวัล เราก็จะแจกรางวัลในวันที่ 27 กันยายน ซึ่งก็ถือว่าเป็นวันการท่องเที่ยวโลกนะคะในปีนี้ค่ะ แล้วก็ติดตามนะคะได้ที่เว็บไซต์ www.tourismthailand.org/thailandtourismaward หรือ Facebook นะคะ Thailand Tourism Award และก็ทาง Line Official เช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งนี้แบ่งการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยแบ่งเป็น 5 ประเภทหลัก 1 ประเภทแหล่งท่องเที่ยว 2 ประเภทที่พักนักท่องเที่ยว 3 ประเภทการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 4 ประเภทรายการนำเที่ยว และ 5 ประเภทองค์กรสนับสนุนและส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืน
ในช่วงสยามอัปเดตของเราในวันนี้นะคะ จะมีงานอีเวนต์ดีๆ อะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสยามอัปเดต เริ่มข่าวแรกไปกันที่ NCC ผนึกกำลังภาครัฐและเอกชน จัดงาน Thailand Golf and Dive Expo Plus Outdoor Fest 2025 มหกรรมกีฬากอล์ฟดำน้ำกิจกรรมกลางแจ้งใหญ่สุดในอาเซียน ระดมผู้ประกอบการกว่า 590 คูหา จำหน่ายสินค้าในราคาสุดพิเศษ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22-25 พฤษภาคม 2568 เวลา 11 น.ถึง 20 น.ณ ห5 และ 6 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ผู้สนใจเข้าชมงานสามารถลงทะเบียนชมงานล่วงหน้าและติดตามความเคลื่อนไหวกิจกรรมดำน้ำได้ทาง Facebook Thailand Dive Expo ครับ
ปีนี้ต้องบอกว่ามันเติบโตจากปีก่อนนะครับ มีบูธ exhibitor มาเกือบ 600 บูธนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆที่ในงานมากมายนะครับ สินค้าที่เอามาโชว์ก็มีลดราคาพิเศษนะครับ แล้วก็เราก็ยังมี 1 พัด 1 แสนนะครับที่เป็นกิจกรรม เรายังมีกิจกรรมประกวดภาพถ่ายที่เป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับ ใต้ทะเลนะครับ แล้วเราก็มี เป็น Divers Talk นะครับ มีผู้มีประสบการณ์มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับให้ความรู้ รวมทั้งเรามีกิจกรรมที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับ ดำน้ำสร้างปะการังเทียมต่างๆ แล้วก็งานนี้อย่างที่เรียนไว้แล้วก็คือว่า เรามีบูธกิจกรรม แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีการท่องเที่ยวให้การสนับสนุนนะครับ ก็งานนี้ถ้ามาแล้วก็ครบจบที่เดียวนะครับ สามารถมาสนุกนะครับ มาซื้อของนะครับ แล้วก็มาซื้อสินค้าลดราคาได้ตาม เส้นสายงานที่ท่านชอบนะครับ ก็ปีนี้พิเศษกว่าปีที่ผ่านมาครับ ก็ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวปีนี้เนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเป็นที่ที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆ อาหารการกินการให้บริการเนี่ยมันเป็นที่ประทับใจของคนทั่วโลก วันนี้ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาจากต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็มูลค่าเดินสะพัดก็ปีนี้ผมเชื่อว่ากว่า 200 ล้านบาทนะครับ ก็เติบโตขึ้นกว่าปีก่อน 10-15% แล้วก็การท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะมีที่ที่เป็น unseen เยอะแยะมากมายนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยทั้งคนไทยทั้งต่างชาติเนี่ยก็คงจะให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมในงานนี้แล้วก็เพื่อจะมา ไม่ว่าจะเป็นซื้อแพ็กเกจนะครับแล้วก็มาดู destination ต่อไปของแต่ละคนด้วยครับ
จริงๆแล้วการท่องเที่ยวมูลค่าสูงเป็นตลาดที่เติบโตค่อนข้างไวนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เป็น niche เขาเรียกว่ากลุ่ม niche market ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มศักยภาพนะครับเขากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ สนใจในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยในการพักเนี่ยค่อนข้างจะประมาณ 3-4 วันนะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายอยู่ตกที่วันละ ถ้าต่ำสุดเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทถึง 4,000 นะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่สำคัญของทางภาคใต้ด้วยเนื่องจากว่าทางภาคใต้เนี่ยเดินทางไปค่อนข้างยากนะครับแล้วก็กลุ่มที่ออกกลุ่มที่มาจากนอกภูมิภาคเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มี
ครับ
ศักยภาพในการใช้จ่ายนะครับ
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ถ้าดูไม่ว่าจะเป็นกอล์ฟไม่ว่าจะเป็น dive แล้วก็เป็น outdoor เนี่ยเป็นกิจกรรม ในเชิงการท่องเที่ยวที่มันไม่ใช่เป็นแค่ตัวบุคคลไปอย่างกอล์ฟเนี่ยต้องมีตั้งแต่ตัว equipment นะครับตัวไม้กอล์ฟตัวชุดกอล์ฟต้องมีค่าสนามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น dive เนี่ยก็ต้องมีตั้งแต่ชุดเช่ามีการเดินทางท่องเที่ยวมีโรงแรมที่พักต่างๆรวมทั้ง outdoor ด้วยเนี่ยฉะนั้นการเที่ยวในเชิงไลฟ์สไตล์แบบนี้มันเป็นการท่องเที่ยวที่มูลค่าสูงกว่าการท่องเที่ยวทั่วไปถ้าไปการท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยอาจจะขับรถไปหาอาหารกินเที่ยวไปอย่างเงี้ยคือมันการจับจ่ายใช้สอยก็มีแต่ว่ากลุ่มนี้ผมว่า 20-30% นะครับและเป็นกลุ่มที่มี
ครับ
spending สูงด้วยต่อบุคคลนะครับเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักกอล์ฟนะครับนักดำน้ำแล้วก็คนที่ทำ outdoor activity นะครับก็มางานของเราวันที่ 22-25 พฤษภาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับที่ฮ5และฮ6นะครับมีสินค้าหลากหลายนะครับทุกประเภทที่มี ส่วนลดนะครับสูงสุดถึง 80% แล้วก็มีกิจกรรมและองค์ความรู้ต่างๆมากมายก็เชิญชวนนะครับมาร่วมงานกัน
ไปต่อกันที่บริษัทโนโวนอร์ดิสฟาร์มาประเทศไทยจำกัด หรือโนโวนอร์ดิสผู้นำด้านการดูแลสุขภาพระดับโลก ซึ่งมุ่งมั่นขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในการดูแลโรคเรื้อรัง ได้ส่งมอบรองเท้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอันเป็นความร่วมมือกับนันยาง ผู้ผลิตรองเท้าชั้นนำของไทย ให้กับชมรมผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟิเลียแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการ Equistep โดยการเปิดตัวครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยกระดับความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคฮีโมฟิเลียพร้อมเน้นย้ำถึงความสำคัญในประเด็นการเข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียม
องค์กรนะฮะ ISTH ก็ยัง มีความพยายามตั้งใจที่จะ ลดความเหลื่อมล้ำในการรักษานะครับของโรคโดยเฉพาะฮีโมฟิเลียนะทั่วโลกเพราะว่าแต่ละโรคแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกันในแง่การรักษาค่อนข้างมากนะในประเทศที่พัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนาเนี่ยจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งความร่วมมือนะครับนะของทั้งภาคนะครับสาธารณะนะฮะแล้วก็ภาคเอกชนจะมีความสำคัญมากนะครับในการช่วยที่จะผลักดันนะครับนะ การเข้าถึงแล้วก็ตระหนักรู้ถึงโรคนี้ให้มากขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ยคนทั่วไปยังไม่ค่อยรู้จักเรื่องโรคของฮีโมฟิเลียเท่าไหร่นะครับถ้าเรารู้จักเราเห็นว่าโรคนี้มีความสำคัญจริงๆโรคนี้รักษาได้นะคนทั่วไปคิดว่ามันรักษาไม่ได้เนื่องจากเป็นโรคทางพันธุกรรม ก็เลยว่าในอดีตเนี่ยก็จะเพิกเฉยไปในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ ให้เข้าคนไข้เข้าถึงยาได้ ปัจจุบันมีการรักษาใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างมากหลายชนิดด้วยกันนะครับนะถ้าคนไข้เข้าถึงยาได้ก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตเนี่ยกลับมาปกติเหมือนคนปกติได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้ก็จะมีส่วนช่วยนะครับนะในการที่จะให้ประชาชนทั่วไปนะครับเข้าใจนะครับแล้วก็ตระหนักรู้ถึงโรคนี้นะครับเพื่อที่จะ ทำให้การเข้าถึงยาการรักษาของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้น
On behalf of Novo Nordisk, I'm extremely proud of this partnership, and I think it's really important to emphasize the word partnership. It's a partnership between healthcare professionals, between private players, but also very important, the community of people with hemophilia in Thailand based on the Thai Hemophilia Patient Club and the Thai Hemophilia Foundation. We are very proud to come together and create awareness around hemophilia. As we know, only about 2,000 people live with hemophilia in Thailand. It might be a few more undiagnosed, but it's very important to create awareness around this disease. And second of all, the EquiStep really has been driving what we believe is health equity and also hope. Hope for kids, especially the young boys that go to school, to recognize their potential and don't live a life of limitations, but a life of hope. And no better way to do that than come together with a community of healthcare professionals, private companies, as well as university hospitals and the patient associations. And with regards to the future, we hope that this is not the last step on this EquiStep journey, but quite the opposite, that this is just the first step that hopefully can lead to many more. And we are sure that together we can create more awareness, drive more change, and create better health outcomes and quality of life for people living with hemophilia in Thailand.
เราตกใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าพบว่าผู้ป่วยโรคฮีโมฟิเลียเนี่ย หลายท่านนะครับต้องเดินทางเข้ารับการรักษานะครับค่อนข้างไกลรวมถึงหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเข้าถึงการรักษาเหล่านี้ได้นะครับแล้ว ส่วนที่ได้รับการรักษาน้อยเนี่ยหรือยังเข้าไม่ถึงนะฮะ ส่วนใหญ่ก็อยู่พื้นที่ห่างไกลแล้วก็อาจจะมีฐานะที่ยากจนนะครับรองเท้าที่ใส่อะครับกระทั่งว่าเป็นไม่มีรองเท้าใส่หรือเป็นรองเท้าแตะที่ยังไม่เหมาะสมกับการเดินทางนะครับทำให้ข้อต่อข้อเท้าหรือเท้าเนี่ยสามารถมีเลือดออกง่ายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยที่นันยางเนี่ย รู้สึกว่าเราก็เข้าไปมีส่วนมีบทบาทในกิจกรรมนี้ได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยรองเท้านี้คงไม่ใช่เป็นเพียงรองเท้าที่สามารถใส่อย่างเดียวแต่วันนี้ทุกคนพูดพร้อมกันว่ามันคือสัญลักษณ์นะครับถึงโอกาสความหวังและความเท่าเทียมในการที่ทุกคนจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่ในอนาคตเนี่ยเราจะมีโครงการที่น่าสนใจ ต่อเนื่องต่อไปครับ
หมอปลายพรายกระซิบจัดพิธีบวงสรวง MUDEEWALL วอลเปเปอร์หน้าจอมือถือเสริมดวงมงคล โดยเวอร์ชันนี้เน้นเพิ่มตัวเลขให้เข้ามามีบทบาทสำคัญเหมือนยันคุ้มกันชีวิต และยังปรับดวงทำให้ดวงดีขึ้น เรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง สายมูที่มูแล้วรู้สึกเสริมพลังรายวัน เหมาะสำหรับมือถือและคนทุกรุ่นทุกวัย โดย MUDEEWALL หมอปลายจัดมาให้เลือกทั้งหมด 3 แบบ คุ้มครองเสริมดวงให้ได้หลากหลายเรื่อง ครอบคลุมทุกด้านของชีวิต
เป็นการทำพิธีเพื่อปลุกเสกนะคะเป็นมูดีวอนะคะก็คือเป็นวอลเปเปอร์นะคะสายมูที่เป็นสายท่านยมโดยเฉพาะนะคะที่จะมาเสริมในเรื่องของความปกป้องคุ้มครองนะคะในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ปางนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาทำพิธีกันที่วัดน้อมนะคะแล้วก็จัดเป็นเครื่องสูงเครื่องใหญ่เลยนะคะเพื่อขอพลังท่านยมนะคะว่า ไปทำวอลเปเปอร์ครั้งนี้นะคะใครที่ไม่มีปัจจัยในการที่บูชาองค์ท่านยมที่บ้านสามารถบูชาวอลเปเปอร์เพื่อให้ท่านเนี่ยติดตัวเราได้เหมือนพระเครื่องได้เลยนะคะปางแรกนะคะก็คือปางมหายมราชนะคะปางนี้เนี่ยก็คือจะครอบคลุมทั้งหมดเลยให้พี่ออนได้ทดลองใช้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเป็นปางที่มีท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ทิศนะคะก็คือคุ้มครองเลยสำหรับคนที่เดินทางต่างประเทศบ่อยๆเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกโดนผีอำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
ควบคุมเลยเหรอคะควบคุมเล่ย
ใช ค่ะคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่ามาติดตัวเราสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะก็ใช้ปางนี้นะคะส่วนอีกปางหนึ่งก็คือยมราชประทานทรัพย์ค่ะเน้นเรื่องเงินโดยเฉพาะเลยนะคะพี่หายชอบนะตั้งแต่เวอร์ชันแรก <laughs> แล้วก็อีกปางหนึ่งก็เป็นปางเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะก็จะเป็นท่านยมคู่กับพระชายาของท่านนะคะซึ่งปางเนี้ยค่ะก็จะเป็นปางที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักที่เป็นฉันชู้สาวเท่านั้นนะแต่เน้นในเรื่องของความเมตตานะคะความอบอุ่นครอบครัวคนอุปถัมภ์หรือว่าจะไปคุยงานกับเจ้านายอย่างเงี้ยค่ะก็ขอพรจากท่านได้ค่ะข้อแรกเลยนะคะที่ไปตั้งใจทำเป็นวอลเปเปอร์เนี่ยเพราะว่าเวลาคนทำบุญกรวดน้ำไม่ได้กรวดน้ำถึงท่านยมซึ่งท่านยมเนี่ยเป็นองค์ที่จะต้องดูแลเราตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายองค์ที่ท่านจะมารับเราก็คือท่านยมแต่เราลืมกรวดน้ำให้ท่านแต่ถ้าท่านอยู่ที่วอลเปเปอร์เราเรานึกถึงท่านตลอดท่านได้รับบุญกับเราไปไหนด้วยกันนะคะแต่อย่าลืมนะคะทำงานแล้วเวลาขอพรต้องมีอะไรเขาเรียกว่าบอกสถานที่ให้ท่านส่งสมบัติมาให้ด้วยสมมติว่าทำอาชีพอะไรทำธุรกิจอะไรบอกให้ชัดเจนท่านจะได้ส่งเงินมาทางนั้น
อืม
นะคะอย่าบอกไปมั่วๆเละเทะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้
อย่าขอลอยๆอะเนาะ
ใช่
อย่า
วิธีดาวน์โหลดตอนนี้นะคะก็ไปที่ Line ค่ะ @ ค่ะ มูดีวอค่ะ MUDEE แล้วก็ WALL ค่ะมูดีวอมี at sign ข้างหน้าค่ะเข้าไปโหลดได้เลยค่ะ
ขึ้นแท่นเป็นหมอดู CEO ที่ไม่เคยหยุดนิ่งกับการทำงานสำหรับดร.นวราชาพินิจโรคากรหรือหมอปลายพรายกระซิบที่ล่าสุดแตกลายธุรกิจเปิดตัวผลิตภัณฑ์กาแฟลูกทุ่งพร้อมถือฤกษ์วันที่ 5 เดือน 5 2025 ทำพิธีไหว้พระราหูณวัดน้อมประชารังสรรค์อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำหรับกาแฟลูกทุ่งเป็นกาแฟ 3 in 1 รสชาติกลมกล่อมมีสารสำคัญมากถึง 33 ชนิด เหมาะสำหรับคอกาแฟที่รักสุขภาพ และต้องการ energy ระหว่างวัน มีไฟเบอร์ช่วยเรื่องการขับถ่ายและไม่ทำให้ใจสั่นครับ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 พฤษภานะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีนะคะ ในการที่ไปจะไหว้พระราหูด้วยนะคะ แล้วก็ขอเปิดตัวนะคะ กาแฟลูกทุ่งนะคะ ที่ไปตั้งใจทำนะคะ เพื่อที่จะให้คนสุขภาพไม่ดีนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าติดกาแฟมากๆเหมือนไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทานกาแฟได้โดยที่ไม่แสบท้องไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เลยได้ถือโอกาสที่เป็นฤกษ์ดีในวันนี้นะคะ ที่จะทำพิธีแล้วก็เอากาแฟนะคะ ได้ถือว่า มาปลุกเสกมาทำพิธีขอพลังจากพระราหูนะคะ แล้วก็โชคดีมากๆเลยคือณเวลานี้นะคะ ยังไม่ถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ พระจันทร์ก็คืออยู่ข้างบนหัวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าท่านน่าจะให้พรคืนนี้นะคะ แล้วก็ไปได้เตรียมนะคะ กาแฟนะคะ เพื่อมาทำบุญที่วัดน้อมนะคะ ของพระอาจารย์แจ้ด้วยค่ะก็กาแฟลูกทุ่งของปายนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ 1 คือปายป่วย SLE นะคะปายไม่สามารถที่จะทานกาแฟดำได้ แล้วก็บางครั้งเนี่ย พวกน้ำตาลเทียมอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยพังไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ เรื่องของการที่ป้องกันสำหรับคนที่แพ้นมวัวนะคะปายก็ใส่เข้ามาให้ทั้งหมดในตัวกาแฟลูกทุ่งที่สำคัญนะคะ มีไฟเบอร์ด้วยก็คือทานแล้วเนี่ยมันขับถ่ายดีแต่ไม่ปวดบิดนะคะ แล้วก็หนักกว่านั้น อันนี้คือปายแชร์เลยตัวปายเองนะคะ วันหนึ่งประมาณ 4-5 แก้วนะคะ แล้วก็ใจไม่สั่นนะคะ ถึงตอนเย็นก็ยังนอนได้ตามปกติ ส่วนใครที่ทำงานเยอะๆนะคะ ต้องการ energy เยอะๆอย่างปายอย่างเงี้ย ตั้งแต่เช้านะคะ จนถึงเย็นก็โดบแต่กาแฟอย่างเดียวนะคะ ไม่ดีดนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีอาการที่แบบว่ารู้สึกว่าเหมือนเจ็บหัวใจอะอย่างที่ใครเคยเป็นนะคะ ก็กาแฟลูกทุ่งไปจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากทำงานแบบเข้มแข็งแข็งแรงเหมือนปายค่ะ ก็กาแฟลูกทุ่งเพราะปายก็บ้านๆง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาทำอะไรบางทีใส่นมเยอะหรือว่าต้องไปชงตีฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลี่ยนเนาะปายก็เลยทำตัวนี้มา แล้วก็ชื่อลูกทุ่งอะปายว่ามันง่ายๆน่ารักสบายๆดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติก็คือกลมกล่อมค่ะ จะเป็น 3 in 1 นะคะ ไม่หวานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแค่เทน้ำร้อนเข้าไปเนี่ยได้กลิ่นแบบสบาย แล้วก็รู้สึกว่าได้ดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟที่จริงๆ แล้วเป็นกาแฟที่มีคุณภาพนะคะ สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ หรือว่ากำลังจะเข้าสู่วงการติดกาแฟนะคะ มาลองกาแฟลูกทุ่งของปายนะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนต้องติดใจ เพราะว่าปายตั้งใจทำที่สุด แล้วก็ปายก็ติดใจใน รสชาติของกาแฟลูกทุ่งที่ปายทำมันกลมกล่อมมากๆ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทักเข้ามาลองดูนะคะ ปัจจัยส่วนใหญ่นะคะที่ทำได้เนี่ยเราก็จะพยายามเอามาทำการกุศลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระทำบุญอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ปัจจัยตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้บุญไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจนะคะ หมอปลายพรายกระซิบนะคะ ย้ำต้องเป็นของแท้นะคะ หรือไม่ก็ search คำว่ากาแฟลูกทุ่งได้เลยค่ะ
ปิดท้ายที่โรงพยาบาลยันฮี ร่วมกับบริษัท เอฟโวลูชั่นสกินจำกัด แถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์เวชสำอางน้องใหม่ Yanhee Vita8 Complex Ultimate Cream จากการพัฒนานานกว่า 2 ปี นำทีมโดยนายแพทย์สรรพสิทธิ์สำริดเทวนิชากรรมการโรงพยาบาลยันฮี และคุณปิยลักษณ์อุดมชาติ กรรมการบริษัท เอฟโวลูชั่นสกินจำกัด พร้อมนักแสดงนางแบบชื่อดังคุณสิริต้าเจนเซ่นณรงค์เดชมาเป็นพรีเซนเตอร์ ตัวแทนของคนที่รักในการดูแลผิวให้ดูสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากความสำเร็จของยันฮี Red Energy Lifting Serum ที่ทำยอดขายทะลุล้านขวดตลอด 4 ปีที่ผ่านมา โดยผลิตภัณฑ์ใหม่มุ่งตอบโจทย์ผิววัย 40 ปีขึ้นไป ภายใต้คอนเซปต์ฟื้นเกาะผิวลดริ้วรอย คืนผิวเด็กภายใน 48 ชั่วโมงครับ
จากที่เราเคยมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือ Red Energy ที่ทำยอดขายได้เป็นแบบล้านๆขวดเลยนะคะตัวนั้น แล้วก็ลูกค้าก็อยากได้ตัวครีมที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยอะค่ะ ที่เข้มข้นขึ้นไปอีก นุ้ยก็เลยเอาเรื่องนี้ค่ะ ไปปรึกษากับอาจารย์หมอ ซึ่งท่านเป็นแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านชะลอวัยโดยเฉพาะ โดยมีประสบการณ์มามากถึง 20 ปีนะคะ ทางด้านชะลอวัยนะคะ แล้วก็มาช่วยกับทางเภสัชกรนะคะ คิดค้นสูตรขึ้นมา ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะพิเศษ แล้วก็เทคนิคการผลิตพิเศษของทางโรงพยาบาลยันฮีที่เดียวค่ะ ในประเทศไทย ค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่อยากได้ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์อย่างตรงจุดค่ะ คุณสมบัติพิเศษตัวของเขาอะค่ะ จะเป็นตัวคอมเพล็กซ์ก็คือช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำ แล้วก็ทำให้ใบหน้าแลดูกระจ่างใสด้วยค่ะ การตลาดออนไลน์นะคะ เราก็จะมีการออกทีวี แล้วก็จะมีคุณลิต้ามาช่วยเราโปรโมทนะคะ แล้วก็มีทางช่องทางต่างๆนะคะ ทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ค่ะ บอกตามตรงว่าเกรง <laughs> คือคุณลิต้าสวยมาก แล้วก็ มีเป็นแบบ มีลูกเนาะอายุแบบไล่เลี่ยกัน ความเป็นแม่อะค่ะ ก็ต้องดูแลลูกด้วย แต่ยังดูแลตัวเองได้สวยขนาดนี้ <laughs> ค่ะ ดีใจมากค่ะ ที่คุณแบบลิต้ารับเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็ search ได้เลยนะคะ ยันฮีไวต้าเอทนะคะ แล้วก็มีช่องทางจัดจำหน่าย แล้วก็มีในร้านขายยาด้วยค่ะ
คือเป็นเวชสำอางนะคะแล้วก็คิดค้นโดยแพทย์เราก็รู้สึกว่าเราไว้วางใจเรามั่นใจแล้วเราได้ลองแล้วเราก็เห็นผลแล้วเราก็ชื่นชอบก็ตกลงรับเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยเพิ่งจะ ได้ร่วมถ่ายงานเนี่ยค่ะแล้วก็ออกมาเป็นผลงานที่ได้เห็นวันนี้ค่ะได้ลองใช้แล้วก็คือรู้สึกได้ว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ริ้วรอยแลดูจางลงก็รู้สึกแบบเออ ดีอะค่ะ แล้วก็วิตามินที่อยู่ในสารสกัดต่างๆ ก็ดีหมดเลย พอใช้แล้วเราก็ประทับใจก็เลยอยากจะบอกต่อค่ะ ตอบโจทย์ทุกวัย ทุกสาว ทุกแบบทุกเพศทุกวัยค่ะ <laughs> อยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าเป็นเวชสำอาง แล้วก็มั่นใจได้ด้วยโดยแพทย์ค่ะ เคล็ดลับที่ก็อยากแนะนำนะคะ ก็นอกจากบำรุงผิวที่ดีแล้วนะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองอย่างอื่นด้วยออกกำลังกายนอนเยอะๆทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรแบบนี้ แล้วก็ควบคู่ไปกับไวตาเอตัวนี้ค่ะ
ทุกๆงานอีเวนต์ทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นบอกได้เลยว่าน่าไปเที่ยวน่าสนใจทุกๆงานเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องหมดเวลาของฝ้ายแล้วนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง 8สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ